สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างโปรแกรม GstarCAD แล้วก็โปรแกรม BIM ที่เรียกว่า ArchiCAD นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคือเราทำงานในลักษณะของตัว BIM เนี่ยค่ะ ซึ่งเราจะได้เป็น 2D และ 3D เนาะ ดังนั้นเนี่ยค่ะเราจะเอา 3D เนี่ยแหละค่ะไปใช้งานต่อทางด้านโปรแกรมที่เป็นเรื่องของ DWG นะคะหรืออย่างเช่นพวกทำพวก Isometric อะไรพวกนี้นะคะก็ทำได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้เครื่องมืออะไรนะคะเพื่อเอาไปใช้งานนะคะตัวโปรแกรม BIM เนี่ยค่ะเขาจะเป็นนามสกุลกลางไว้ให้ นะคะนามสกุลไฟล์กลางเนี่ยเราเรียกว่า IFC ไฟล์ นะคะตัวไฟล์ตัวนี้นะคะก็เพื่อที่จะเอาไปใช้กับหลายๆค่ายหลายๆซอฟต์แวร์ นะคะดังนั้นเนี่ยการรองรับไฟล์ IFC เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วยเช่นกัน นะคะไม่ใช่เพียงแค่ BIM ด้วยกันเองนะคะอย่าง GstarCAD เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันนี้เพื่อรองรับการทำงานร่วมกันด้วยเช่นกันนะคะอันดับแรกเลยค่ะตัวโปรแกรม BIM เนี่ยค่ะเขาจะสามารถที่จะเซฟไฟล์นะคะให้เป็นนามสกุลไฟล์ IFC ได้เลยนะคะเราสามารถเพียงแค่เลือกได้เลย นะคะแล้วก็ตั้งชื่อตั้งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เซฟออกไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราทำการกลับมาที่ทางด้าน GstarCAD ค่ะ GstarCAD ตรงนี้นะคะก็จะเป็น GstarCAD ในเวอร์ชัน2021 นะคะก็จะทำงานในลักษณะของเอาไฟล์ IFC นี่แหละมาใช้ที่นี่นะคะอันดับแรกเลยใช้คำสั่ง dir IFC นะคะเพื่อทำการ search นะคะหาไฟล์ที่เราต้องการใช้งาน นะคะสัญลักษณ์พวกนี้นะคะคือที่เป็นสีแดงสีเขียวพวกนี้ไขว้กันอันนี้เราเรียกว่านามสกุลไฟล์ IFC นะคะเสร็จแล้วกดโอเค นะคะกดตกลงไปโปรแกรมทำการ convert ให้สักแป๊บนึงค่ะ เราก็จะลักษณะเป็น isometric ที่เป็นเส้นแบบนี้แล้วนะคะ เส้นพวกนี้เนี่ยแก้ไขได้ไหมนะคะสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้หรือเปล่าปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะคะซึ่งตรงทั้งหมดเนี่ยจะทำงานโดยโปรแกรม GstarCAD แล้ว นะคะ GstarCAD เนี่ยค่ะเขาจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เรียกว่า 3D นะคะกดเข้าไปค่ะ หลังจากทำการกดเข้าไปแล้วนะคะเครื่องมือเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกนะคะว่าต้องการแบบไหนอย่างเช่น wireframe นะคะหรือว่าเป็น hidden line นะคะเขาก็ทำการ sweep และเปลี่ยนมุมมองให้นะคะหรือว่าเป็น shape นะคะหรือต้องการเปลี่ยน realistic นะคะก็อยู่ที่ทางใช้งานนะคะเป็นผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไข สามารถแก้ไขของส่วนนี้ต่อได้เลยนะคะ อันดับต่อมาคือข้อดีของการนำไฟล์ 3D เข้ามาเนี่ยค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะทราบเรื่องของปริมาตร ความกว้างความยาวความสูงได้นะคะ เราสามารถใช้เครื่องมือ 2D นะคะ ทั่วไปเลยนะคะ ที่เราใช้งานกันทั่วไป CAD นี่แหละ เอามาทำงานต่อได้ อย่างเช่นเราต้องการทราบว่าพื้นที่ตรงส่วนเนี้ย ช่วงเสาเนี่ยค่ะ เสาส่วนเนี้ยมีขนาดความกว้างเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถใช้คำสั่งพวก 2D อย่างเช่น dimension นะคะ คลิก คลิกนะคะ อันดับต่อมาก็คือใช้ขีดแล้วลากขึ้นมานะคะ อันดับต่อมาคือที่เราต้องทำการเช็คนะคะ เนื่องจากว่าหน่วยที่เราได้มาเนี่ยเป็นหน่วยเท่าไหร่นะคะ แล้วตัวไฟล์ CAD ที่เราได้มาเนี่ยคือเราตั้งค่าเซตไว้ที่หน่วยมิลเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวอย่างเนี้ยเราไม่เห็นตัวเลขนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นหน่วยที่เล็กมาก อันนี้อาจจะต้องมาทำการปรับแล้วก็ตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของการแก้ไขเรื่องของทางด้านการแสดงผลของ CAD นะคะ สังเกตว่านี่คือ 500 นะคะ 500 เมื่อเทียบเป็นตัวหน่วยเมตรนะคะ ก็คือเสาต้นนี้นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ 50 เซนค่ะนะคะโอเค อันดับต่อมานะคะ เรื่องของทางด้าน 2D ที่เป็นส่วนสำคัญนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มของ layer นะคะ เวลาเราไฟล์โมเดลเข้ามาเนี่ยค่ะ เราจะกังวลเรื่องของการจัดกลุ่ม layer ไว้แล้วนะคะ ว่าผนังเสาคานพวกนี้เนี่ยมีการแบ่งกลุ่มไว้ให้หรือเปล่า ถ้าไม่แบ่งกลุ่มให้เนี่ยจะทำงานต่อยังไงนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะตัว IFC เนาะคำสั่งก็คือ IFC plan นะคะ จะทำการบอกให้ค่ะว่าโมเดลที่เรานำเข้ามาจากตระกูล BIM นะคะมีกลุ่ม layer ประเภทไหนบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่โครงหลังคา แปลนหลังคานะคะ แปลนชั้น 1 ชั้น 2 นะคะ หรือว่าพวก material ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ในตัวโมเดลเนี่ยค่ะ เขาจำการแยกเป็นนามสกุลพวก IFC ให้นะคะ ตามด้วยชื่อต่างๆ ตามแหละที่เขาตั้งกลุ่มไว้ให้นะคะ ใช้ไม่ใช้เราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะคะ อันนี้ layer ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าเครื่องมือเขาจะเยอะนะคะ โมเดลเขาจะแยกให้หลาย layer นะคะ สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ ใช้ก็เปิดไม่ใช้ก็ปิดไปนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการจัดกลุ่ม layer ด้วยเช่นกัน เท่ากับว่านะคะตัว GstarCAD เนี่ยสามารถที่จะทำงานในลักษณะของ 3D ต่อ และรับไฟล์งานจากตระกูล BIM นะคะ เอามาแก้ไขแล้วก็มาทำลักษณะที่เป็น Isometric หรือการสเปคแบบต่อได้ในอนาคตค่ะโอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำงานค่ะ ที่เป็นลักษณะของทางด้านเทคโนโลยี BIM นะคะ เอา 3D เข้ามาทำงานต่อ 2D นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันเลยค่ะว่าโมเดลเนี่ยตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะย่อเลยค่ะ เราทำการย่อนะคะ รูปแบบของหน้าจอโอเค เพื่อที่จะดูนะคะว่าโมเดลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นโมเดลตัวเดียวกันจริงๆนะคะลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค นะคะจบไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแสดงผลนะคะของIFC 5 นะคะที่รับมาจากทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน BIM นะคะแล้วมาใช้ต่อกับโปรแกรมที่เป็นเรื่องของทางด้าน 2D นะคะด้วยซอฟต์แวร์ GstarCAD นะคะในเวอร์ชัน2021 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ